สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศด้วยนะคะ ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวและเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท รับสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ และธกสเนี่ยก็ได้เริ่มเงินส่วนต่างราคาข้าวและเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโซนพื้นที่ภาคเหนือจำนวน สิบสี่ จังหวัดเกษตรกร แปดแสนสี่พันสิบเจ็ด ครัวเรือนเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสิบห้า ล้านบาทค่ะ และวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นคิวของพี่น้องเกษตรกรภาคเหนือเหลืออีก สาม จังหวัด และพี่น้องเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก สี่ จังหวัดรวมเป็น เจ็ด จังหวัด รวม เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ และจะมีพี่น้องเกษตรกรชาวนาจังหวัดไหนได้รับการโอนเงินบ้าง รวมไปถึงวิธีคิดเงินส่วนต่างราคาข้าวแต่ละชนิด เราไปติดตามฟังรายละเอียดกันค่ะก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะ คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ธกสเนี่ยก็ได้เริ่มทยอยโอนเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวแล้วนะคะ ตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ หก และสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นคิวของพี่น้องเกษตรกรภาคเหนือที่เหลืออีก สาม จังหวัด แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก สี่ จังหวัดค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการคิดเงินชดเชยส่วนต่างราคาข้าวงวดที่ หนึ่งถึงหก กันนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยได้รับโอนเงินส่วนต่างราคาข้าวตามนี้หรือเปล่าค่ะ งวดที่ หนึ่ง จ่ายเงินให้เกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าวเปลือกเจ้าสูงสุด สามสิบ ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สี่ร้อยสิบหกจุดศูนย์แปด บาท หรือว่าไร่ละ สองร้อยห้าสิบจุดศูนย์แปด บาท ไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ วิธีคำนวณหากลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่ก็ได้สูงสุดเท่ากันคือให้เอา สามสิบ ตันคูณด้วย สี่ร้อยสิบหกจุดศูนย์แปด เท่ากับเงินที่ธกสโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ ให้เอาจำนวนไร่คูณด้วย สองร้อยห้าสิบจุดศูนย์แปด เท่ากับเงินที่ธกสโอนเข้าบัญชีค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวสูงสุด สิบหก ตัน ได้รับการชดเชยตันละ แปดร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ บาท หรือว่าไร่ละ สามร้อยสามสิบสามจุดหกสี่ ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ วิธีคำนวณหากลงทะเบียน สี่สิบสอง ไร่ขึ้นไป ก็ให้ได้สูงสุดเท่ากันคือให้เอา สิบหก ตัน คูณด้วย แปดร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ เท่ากับเงินที่ธกสเนี่ยโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ ให้เอาจำนวนไร่คูณด้วย สามร้อยสามสิบสามจุดหกสี่ เท่ากับเงินที่ธกสเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีค่ะ งวดที่ สอง จ่ายเงินให้เกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้าวเปลือกเจ้าสูงสุด สามสิบ ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สี่ร้ ร้อยสี่สิบสี่จุดหกแปด บาท หรือว่าไร่ละ สองร้อยหกสิบหกจุดแปดหนึ่ง บาท ไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ค่ะ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่ก็ให้ได้สูงสุดเท่ากัน คือให้เอา สามสิบ ตันคูณด้วย สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดหกแปด เท่ากับเงินที่ธกสเนี่ยโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ ให้เอาจำนวนไร่คูณด้วย สองร้อยหกสิบหกจุดแปดหนึ่ง เท่ากับเงินที่ธกสเนี่ยโอนเข้าบัญชีค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ สูงสุด สิบหก ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สามร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสาม บาท หรือว่าไร่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดหกเก้า บาท ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน สี่สิบสอง ไร่ขึ้นไป ก็ได้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา สิบหก ตันเนี่ยคูณด้วย สามร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสาม บาท เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ ให้เอาจำนวนไร่คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดหกเก้า เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ โอนเข้าบัญชีค่ะงวดที่สาม จ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้าวเปลือกเจ้าสูงสุด สามสิบ ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสอง บาท หรือว่าไร่ละ สองร้อยหกสิบแปดจุดแปดเจ็ด บาท ไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ค่ะ วิธีคำนวณหากลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่นะคะ ก็ได้สูงสุดเท่ากัน คือให้เอา สามสิบ ตันคูณด้วย สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสอง เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ โอนเข้าบัญชีค่ะหรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ ให้เอาจำนวนไร่เนี่ยคูณด้วย สองร้อยหกสิบแปดจุดแปดเจ็ด เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ โอนเข้าบัญชีค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ สูงสุด สิบหก ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สองร้อยแปดสิบจุดหกศูนย์ บาท หรือว่าไร่ละ หนึ่งร้อยแปดจุดแปดเจ็ด บาท ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน สี่สิบสอง ไร่ขึ้นไป ก็ให้ได้สูงสุดเท่ากัน คือให้เอา สิบหก ตันเนี่ยคูณด้วย สองร้อยแปดสิบจุดหกศูนย์ เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะหรือว่าใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ ให้เอาจำนวนไร่นะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดจุดแปดเจ็ด เท่ากับเป็นเงินที่ธกสนะคะ โอนเข้าบัญชีค่ะ งวดที่สี่ จ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้าวเปลือกเจ้าสูงสุด สามสิบ ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด บาท หรือว่าไร่ละ สองร้อยแปดสิบจุดสี่สอง บาท ไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ค่ะวิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่ ก็ให้ได้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา สามสิบ ตันคูณด้วย สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด บาท เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ ให้เอาจำนวนไร่เนี่ยคูณด้วย สองร้อยแปดสิบจุดสี่สอง เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะข้าวเปลือกเหนียวสูงสุด สิบหก ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สิบเจ็ดจุดศูนย์หก บาท หรือว่าไร่ละ หกจุดหกหนึ่ง นะคะ ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน สี่สิบสอง ไร่ขึ้นไป ก็ได้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา สิบหก ตันคูณด้วย สิบเจ็ดจุดศูนย์หก เท่ากับเงินที่ธกสเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือว่าใครที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ไร่ ให้เอาจำนวนไร่เนี่ยคูณด้วย หกจุดหกหนึ่ง เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะงวดที่ห้านะคะ จ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้าวเปลือกเจ้าสูงสุด สามสิบ ตัน ได้รับการชดเชยตันละ ห้าร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาท หรือว่าไร่ละ สามร้อยสิบเก้าจุดสองเก้า บาท ไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่ก็ให้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา สามสิบ ตันเนี่ยคูณด้วย ห้าร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งห้า เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ ให้เอาจำนวนไร่นะคะ คูณด้วย สามร้อยสิบเก้าจุดสองเก้า เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ โอนเข้าบัญชีค่ะ ข้าวหอมปทุมธานีสูงสุด ยี่สิบห้า ตัน ได้รับการชดเชยตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าหก บาท หรือว่าไร่ละ แปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ไม่เกิน สามสิบหก ไร่ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน สามสิบเจ็ด ไร่ขึ้นไป ก็ได้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา ยี่สิบห้า ตันเนี่ย คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าหก เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สามสิบหก ไร่ ให้เอาจำนวนไร่นะคะ คูณด้วย แปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ เนี่ย เท่ากับเงินที่ธกสจะโอนเข้าบัญชีค่ะงวดที่หกนะคะ จ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้าวเปลือกเจ้าสูงสุด สามสิบ ตัน ได้รับการชดเชยตันละ หกร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง บาท หรือว่าไร่ละ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่ก็ให้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา สามสิบ ตัน คูณด้วย หกร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง เท่ากับเงินที่ธกสเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีค่ะหรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สี่สิบเก้า ไร่ ให้เอาจำนวนไร่นะคะ คูณด้วย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ โอนเข้าบัญชีค่ะ ข้าวหอมปทุมธานีนะคะ สูงสุด ยี่สิบห้า ตัน ได้รับการชดเชยตันละ สี่ร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งเก้า บาท หรือว่าไร่ละ สองร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บาท ไม่เกิน สามสิบหก ไร่ค่ะ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน สามสิบเจ็ด ไร่ขึ้นไป ก็ให้ได้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา ยี่สิบห้า ตัน คูณด้วย สี่ร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งเก้า เท่ากับเงินที่ธกสเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สามสิบหก ไร่ ให้เอาจำนวนไร่เนี่ยคูณด้วย สองร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ เท่ากับเงินที่ธกสนะคะจะโอนเข้าบัญชีค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ สูงสุด สิบสี่ ตัน ได้รับเงินชดเชยตันละ สามร้อยเก้าสิบหกจุดห้าสาม บาท หรือว่าไร่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ ไม่เกิน สามสิบแปด ไร่ วิธีคำนวณนะคะ หากลงทะเบียน สามสิบเก้า ไร่ขึ้นไป ก็ได้สูงสุดเท่ากันนะคะ คือให้เอา สิบสี่ ตันเนี่ย คูณด้วย สามร้อยเก้าสิบหกจุดห้าสาม เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะ หรือใครนะคะที่ลงทะเบียนไม่เกิน สามสิบแปด ไร่ ให้เอาจำนวนไร่เนี่ย คูณด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดห้า เท่ากับเงินที่ธกสนะคะ จะโอนเข้าบัญชีค่ะสำหรับโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองห้าหกห้าทับหกหก หรือว่าโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตและสร้างขวัญกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว และจูงใจให้เกษตรกรนะคะ ดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพ ในการเพิ่มโอกาสในการขายข้าวในราคาที่สูงแล้วก็มีรายได้มากขึ้นค่ะ โดยสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการผลิต สองห้าหกห้าทับหกหก นะคะ ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือว่าไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนค่ะ ยอดจ่ายทั้งประเทศนะคะ รวม สี่จุดสองเก้าห้า ล้านครัวเรือน จำนวน ห้าหมื่นหกร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ห้า ล้านบาทนะคะ พร้อมจ่ายเงินตามแผนการโอนเงิน ส่งถึงมือเกษตรกรนะคะ ซึ่งมีเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ โดยธกสเนี่ยได้โอนเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรวม แปดแสนสี่พันสิบเจ็ด ครัวเรือน เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสิบห้าจุดสี่แปดห้า ล้านบาทในพื้นที่ภาคเหนือ สิบสี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน แล้วก็จังหวัดลำพูนค่ะ และวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะเป็นคิวของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ภาคเหนือที่เหลืออีก สาม จังหวัดนะคะ และเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก สี่ จังหวัด ซึ่งมีจำนวนเกษตรกรที่ได้รับโอนรวม เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะ เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่จังหวัดลำปาง น่าน แพร่ อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทั้งนี้นะคะ เกษตรกรเนี่ยสามารถตรวจสอบอัปเดตเช็คว่าธกสนะคะ โอนเงินประกันรายได้ข้าวปี หกห้า แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกรปี หกห้า ดังนี้ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ ชงโค ดอท อินแบค ดอท คอม นะคะ แล้วก็กรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก โดยระบบเนี่ยจะแจ้งรายละเอียดของบัญชีจำนวนเงิน แล้วก็โครงการของเงินช่วยเหลือที่ได้รับนะคะ หรือว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile และ A-Mobile Plus ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าเนี่ยสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect นะคะ รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสทั่วประเทศ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปค่ะ ค่ะ นี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยนะคะ ที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ธกสเนี่ยได้ทยอยโอนเงินส่วนต่างสำหรับข้าวที่มีส่วนต่างทั้ง หก งวดนะคะ และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรภาคเหนือนะคะ และวันนี้เนี่ยก็เป็นคิวของพี่น้องภาคเหนือที่เหลือแล้วก็ภาคอีสานรวม เจ็ด จังหวัดค่ะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ ซึ่งดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน เช็คผลการโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยหากเงินถูกโอนเข้าบัญชีแล้วสามารถรับทราบได้ทันทีค่ะ ท้ายนี้นะคะ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะ หรือว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ